โคราชมาปราบบาบักหรือเปล่าครับโอ้โหแข้งซ้ายครับ
อ้าวซ้ายหน้าเอาละครับไม่ใช่งานง่ายเหมือนกันครับบาบัก สีคิ้วนี่ต้องเกรงต้องบล็อกให้ดีนะครับ ธรรมดาเสียที่ไหนครับลูกหลานยักษ์สุกเหมือนกันครับผมก็ลูกหลานยักษ์สุกครับโครา
โอ้โห
ชโอ
บัดขวาครั้บ
ย
แม่จูบไปเต็มๆครับ
ต้องระวังครับต้องระวังครับหัวใจเต็มอ้าว โอ้โหอิหร่านรายนี้มันห้าวจริงๆครับกล้าลุยกล้าแลกนะครับ
มาเท้าเข่าศอกหนักอยู่แล้วครับบาบักฮักกี้ อ้าวมีสวนครับทางด้านเพชรสีคิ้ว วงในมีศอกไหม
โอ้ยแข้งกับหมัดเอาแล้วครับถูกคู่อีกคู่นึงครับบาบักนี่ไม่กลัวร้อนอยู่แล้วครับอ้าวครับพี่น้องชาวอิหร่านก็เชียร์เหมือนกันครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ นี่คือการต่อสู้ล้วนๆไม่มีหน้าเสือมีแต่หน้าแข้งกับกำปั้นใส่ไปเอา มีโอกาสครับมีโอกาสครับเหงื่อเปลี่ยนสีครับคู่นี้
แม่คู่นี้นี่ไม่แตกก็น็อกแล้วครับทำนายไว้เลยครับ
โอ้โห
โหดจริงๆดุจริงๆครับทั้งบาบักทั้งเพชรสีคิ้ว
เอาครับ มันต้องอย่างนี้ครับช่อง8แม่ ผืนผ้าใบยังสะอาดอยู่ครับ เอาครับแตกมาเลยครับไม่เป็นไรครับแพทย์สนามเตรียมเข็มไว้เยอะโอ้
เอายังไงครับโอ้โห
ยโดนอะไรครับ โดนนับไปแล้วแล้วลุกขึ้นเร็วนี่นะครับลุกขึ้นเร็วเกินไปครับ แม่ต้องดึงสติให้ดีครับเลือดกำเดาทะลัก6 7 8ไหวไหมครับ
โอ้สภาพน่ากลัวครับน่ากลัวจริงๆครับ
โอ้ยสันจมูกครับ ดังจมูกแม่เดี๋ยวยังเห็นไม่ชัดครับแต่ว่าตอนนี้บาบักจัดเต็มแล้ว
เอาโอ้โหร่วงไปหนึ่งนับครับร่วงไปหนึ่ง้นับครับ
โอ ย แตกด้วยครับหน้าผากโอ้เลือดใหญ่ต่อหน้าผู้บรรยายแม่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  ไหวหรือเปล่าครับ โอ้ยไม่ไหวครับไม่ไหวครับโอ้ดูเลือดครับนั่นแหละครับ หยดเป็นทางเลยครับโอ้โห บาบักฮักกี้ครับ นี่ครับสายโหดตัวจริงแล้วเข้ามาขอโทษแล้วนะครับ
โอ้โห
ขอโทษเพื่อนร่วมอาชีพแล้วครับ
แม่มานี่ยังโต้ได้ดีครับทางด้านเพชรสีคิ้ว
นี่ครับศอกซ้ายหน้าครับศอกซ้ายหน้าทัดเข้าไปนะครับ
มึนสิครับอย่างนี้
โอ้โห ดูครับปังเข้าไปนี่ครับ โอ้โหสุดเลยครับมุมนี้เห็นชัดครับ ศอกซ้ายหน้าตั้งเข้าไปนะครับ แล้วลุกเร็วครับ แล้วหลังจากนั้นโอ้โหจัดเต็มเลยครับบาบักเข้าไม่เข้าไม่รู้แล้วครับ ทั้งงัดทั้งศอกครับ โอ้โหแล้วศอกนี้แตกครับนั่นครับคุณกัมปนาทครับ ปักศอกเข้าไปปักศอกเข้าไปครับ ยังไม่เข้านะครับดอกนี้แต่งัดดอกนี้ครับโดนเลยครับหน้าผากเต็มๆครับคว่ำเลย
Muay Thai Super Champ